เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ ชื่อสิริเพ็ญทองดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแมวนะคะ ชื่อทางธรรมที่พ่อครูตั้งให้นะคะ ก็คือเพ็ญแสงฟ้านะคะ ตอนนี้ยังรับราชการอยู่นะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ทำงานเริ่มบรรจุครั้งแรกก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็ห้าก็ประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ยี่สิบแปด ปีกว่าๆนะคะ ก็หลังจากที่เรา เป็นคนนิสัยใจร้อนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ งานอะไรให้มาก็จะต้องสำเร็จสำเร็จแล้วก็เริ่มสะสมความเครียดนะคะ เรื่อยๆ ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย ร่างกายก็ไม่สมดุล โรคต่างๆที่เราเจอนะคะ ทั้งต่อมน้ำเหลืองข้างคออักเสบนะคะ ก็ได้ไปผ่าตัดมาแล้ว เชือด โดนหมอเชือดมาแล้วตั้งสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็นไทรอยด์นะคะ ไทรอยด์อักเสบก็จะเป็นก้อนขนาดเท่าหัวนิ้วโป้นี่แหละค่ะ ขวางอยู่ทางนี้แล้วก็ทางนี้ มันก็เป็นไทรอยด์อักเสบ ต่อมา <laughs> ก็จะเริ่มเป็นซีสต์ที่ข้อมือนะคะ ซีสต์ที่ข้อมือ เมื่อปีห้าแปด เป็นคงจะเป็นบุญถึงรอบนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเข้าค่ายนะคะ วันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ได้ไปเข้าค่าย ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปเข้าค่ายนะคะ น้องบอกว่าพี่แมวไปค่ายเขาทานข้าววันละมื้อนะ ก็บอกน้องไปว่าพี่ไม่เคร่งนะคะ พี่จะเป็นคนเดินทางสายกลาง ก็บอกเขาว่าอย่างนี้ วันนั้นก็ลอยหน้าลอยตาบอกเลยนะคะ ว่าพี่จะเดินทางสายกลาง ไม่เครียดนะคะ เขากินข้าววันละมื้อก็กินไป พี่จะยืดหยุ่นเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนมานะคะ <laughs> มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางก็คือไม่เครียดไม่ตึงนะคะ หลังจากที่ไปเข้าค่ายนะคะ ก็พบว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยฟังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ออกค่ายมาก็เอาเลยค่ะ ทานข้าววันละมื้องดทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ กินอาหารจืดปรุงรสน้อยใช้เกลือเป็นหลักนะคะ กินอาหารตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็ทำไปทำมานะคะ แล้วก็มีทบทวนธรรมด้วยนะคะ ทบทวนธรรม สวดมนต์เป็นปกติอยู่แล้วก็ทบทวนธรรมเพิ่ม ปรากฏว่าวันดีคืนดีก้อนซีสต์ที่ข้อมือที่มันเป็นอยู่มันก็หายนะคะ หายไป อัศจรรย์ปาฏิหาริย์มากเลยนะคะ ตอนนั้น เป็นอะไรที่ excellent นะคะ แปลกมากๆ มันยุบหายไปเหลือเชื่อ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะ แทบจะไม่เชื่อว่าก้อนที่มัน เราก็รอแต่ว่าจะได้ไปผ่าวันไหนเนาะ มีเวลาไปผ่าวันไหน ขอหมอก็จะตรวจอีกแล้วเนาะ รอฟังผลนะ ก็จะบอกเหมือนบอกที่คอไปที่ไหนก็บอกให้รอฟังผลว่าจะเป็นเนื้อร้ายไหมนะคะ ที่คอ คงจะเป็นเพราะบุญที่สร้างสมมาด้วยก็ยังไม่เป็นมะเร็งนะคะ ก็ยังเป็นแค่ก้อนซีสต์อยู่แต่ว่านี้ก็คงน้องๆมะเร็งไทรอยด์นะคะ หลังจากที่เรารักษานะคะ เราป่วยแล้วเราก็รักษา รักษาตอนนั้นเราก็บวมอ้วนนะคะ อ้วนพอบุญถึงรอบปีห้าแปด เราก็ได้ไปเข้าค่าย ออกค่ายมาแล้วก็ <laughs> งดทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด แล้วก็กินอาหารจืดปรุงรสน้อยนะคะ ใช้เกลือเป็นหลักนะคะ กินอาหารตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็กินอาหารตามขั้นตอน กินอาหารสุขภาพ ลดพริกลงนะคะ กินไปกินมาจากการที่คนเป็นคนกินเผ็ด กินเผ็ดมากนะคะ ก็กินเผ็ดไม่ได้แล้วทุกวันนี้นะคะ ก็กินจืด กินเผ็ด กินพริกก็ครูบาอาจารย์ท่านให้กินวันละ เอ่อ ท่านแนะนำนะคะ ไม่เกินอาทิตย์ละเจ็ดเม็ดนะคะ หรือว่าวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ปฏิบัติมาก็เห็นผลนะคะ อันนั้นคือส่วนของโรคทางกายนะคะ เมื่อเราปฏิบัติโรคทางกายมันก็ดีขึ้นตั้งแต่ปีแรกแล้วค่ะ มันก็หายตั้งแต่ปีแรกปีที่สองแล้วนะคะ ปีที่สองเนี่ยจะเห็นผลโรคทางกายเราจะหายหมดแล้ว ก็โรคทางใจมันก็จะทยอยทยอยลดลงนะคะ ทยอยทยอยลดลงตามอีก จากการที่เราเป็นคนใจร้อนมาก ทำอะไรก็ให้ได้ดั่งใจ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ ต้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ตัวเองชอบอะไร ก็อยากจะให้คนนั้นชอบเหมือนตัวเองนะคะ ฉันกินอะไรอร่อยก็อยากให้คนนี้ได้ คนโน้นได้กินด้วยอย่างนี้นะคะ เห็นอะไรดีก็อยากให้คนอื่นได้ตาม มันก็ทุกข์นะคะ มันก็ทุกข์ ก็ทำให้เรามีทุกข์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลังจากนั้นเราปฏิบัติมาปีที่สามเริ่มเห็นแล้ว เราเริ่มได้สติขึ้นมาปีที่สามเราเริ่มเห็นว่าเออ ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้ แต่เรายังทำไม่ได้ เชื่อไหมคะ ปีที่สามปีที่สี่เนี่ย ผัสสะเขาจะมาทดสอบเราเยอะนะคะ มาทดสอบนู่นนี่นั่น ทดสอบจนทดสอบเยอะนะคะ ว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมนะคะ ทดสอบทดสอบมาแล้วก็ใช้อิทธิบาทฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเรานี่แหละค่ะ เพียรนะคะ เพียรทำด้วยการ เอ่อทำอย่างต่อเนื่องที่เราได้ไปเรียนมาในค่ายนะคะ ทำต่อเนื่องโดยเฉพาะการทบทวนธรรมนะคะ สิ่งที่เราไม่ทิ้งก็คือการสานพลังกับหมู่มิตรดีไม่ห่างนะคะ ยอมหมอบกราบราบคาบเลยนะคะ พี่ๆบอกอะไรมาเราก็ต้องยอม ถึงแม้ว่าเราจะมีอัตตาตัวตน ตัวกูของกูนี่แหละค่ะ เพราะว่าก็เป็นผอรพสตใช่ไหมคะ ตอนที่ไปอบรมแพทย์วิถีธรรมมา แล้วก็เรามาทำมาทำในพื้นที่ แล้วก็ช่วยเหลือคนนะคะ ออกไปช่วยกิจกรรมค่าย ไปเรียนรู้ค่ายกับพี่ๆ ไปอย่างนี้นะคะ ก็ไปสานพลังกับพี่ๆอย่างต่อเนื่อง จะว่าอะไรเราก็ไป เราก็รับหมด แต่เราก็มีเถียงบ้างอยู่นะคะ ตามนิสัยเราชอบแสดงเหตุผลนะคะ นี่ก็คือเราก็ภาคเพียรเรื่อยมานะคะ ภาคเพียรปฏิบัติเรื่อยมาก็จะทำให้ ปีที่สามที่สี่ที่สามที่เขาทดสอบเรานะคะ ก็เริ่มลดลง เริ่มมาทดสอบเราลดลงเรื่อยๆ ความโกรธนะคะ ทดสอบความโกรธก็มาทดสอบนะคะ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ จนปีที่สี่เริ่มเห็นภาพว่าความทุกข์มันจะลดลงแล้วนะคะ ความทุกข์จะลดลง ปีนี้เป็นปีที่ห้านะคะ <laughs> ถ้าคิดเรื่องความทุกข์ก็น่าจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่มันจะมีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผัสสะหรือว่าทุกข์เดิมนะคะ แล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งของจิตอาสานะคะ ก็คือเมื่อก่อนเราเห็นอะไรก็เลยก็อยากจะให้คนได้นะคะ เราไปเห็นของดีๆมาแล้วก็อยากจะให้คนอื่นทำได้ <laughs> ซื้อหาบมาเลยถ้าเป็นโบราณก็เรียกว่าหาบมาหอบมา มีอะไรก็ไปให้พี่หมด ไม้กัวซา ขวดดีท็อกอะไรก็เอามาให้หมด ต่างๆก็ไปให้หมดเลย คนที่เขาไม่เห็นความสำคัญก็เอาวางไว้นั่นแหละค่ะ คือเราเห็นแล้วเราดีเราดีเราอยากจะให้พี่ได้ทำให้ป้าได้ทำ เราก็ซื้อมาให้กองไว้ให้ สิ่งที่เพิ่นใช้ได้ก็คือพวกน้ำมันเขียวยาหมองเพิ่นใช้ได้ แต่อุปกรณ์อย่างอื่นนี่เพิ่นก็วางไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปขอกลับคืนมานะคะ ตอนหลังเนี่ย พอเราไปให้พี่เขาอยากให้พี่เขาได้เหมือนที่เราทำ มันก็ทุกข์สิคะ ถ้าเพราะว่าเขาไม่ทำใช่ไหมคะ เราอยากแนะนำนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่ทำนะคะ มันก็ทุกข์นะคะ ทีนี้พอปีที่ห้ามาเนี่ยนะคะ ปีที่สี่ที่ห้ามาเนี่ย คือเราเข้าใจสัจจะ เข้าใจความจริงแล้วนะคะ เราได้ปฏิบัติมาแล้ว อธิศีลนะคะ อธิศีลสานพลังกับหมู่มิตรดีนะคะ แล้วก็ทำงานฟรีเสียสละนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ทำให้มันเกิดผลทำให้ทุกทางใจเราก็ลดลงนะคะ ความโกรธความใจร้อนนะคะ อัตตาตัวตนเราก็ลดลง ความคาดหวังที่จะให้ได้ดั่งใจคนอื่นเขาต้องเป็นสุข อย่างนี้มันก็ลดลง และสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งก็คือ คน คนที่อยู่ข้างๆเรานี่นะคะ คนที่อยู่ข้างๆเราจากการที่เราทำ ทำแบบมุ่งมั่นยืนหยัด หยัดยืนยืนหยัดทำมาต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้เขาอยากจะมาทำกับเรานะคะ เขาก็อยากมาทำกับเรานะคะ มีน้องๆ มีป้าๆ ก็อยากจะมาทำกับเรา <laughs> แม้แต่การมาร์ชชิ่งนะคะ การมาร์ชชิ่งที่เราทำก็สร้างให้คนอยากมาทำด้วย นี่ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปของจิตอาสานะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทุกทางกายหรือว่าทุกทางใจนะคะ มันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ สมกับนะคะ แพทย์วิถีธรรมค่ะ ที่บอกว่า แพทย์วิถีธรรม ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่าย ลดทุกข์ แพทย์วิถีธรรม ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่าย ลดทุกข์ แพทย์วิถีธรรม ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่าย และสำคัญที่สุดก็คือ ลดทุกข์นะคะ อันนี้ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ของจิตอาสานะคะ ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ